ทีนี้เราก็ต้องมามองเห็นโทษตรงเนี้ยกับนามธรรม นามธรรมมีอะไรสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความคิดปรุงแต่ง เกิดดับหมด ดังนั้นไอ้สิ่งพวกนี้นามธรรมพวกนี้ มันเห็นโทษยากนิดนึง โทษของมันคือความจางคลาย และความดับไปนี่คือโทษ พอบอกว่าเป็นโทษมันไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นจะมีโทษอะไรอะไรจางคลายดับ แรกๆรู้สึกอย่างนี้นะว่าอะไรนี่แหละมันคือโทษ มันยังไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรให้เราเลยนะ อะไรมันคือโทษ โทษมันก็คือถ้าเราเนี่ยไม่เห็นความ ความเสื่อมความดับของมันเนี่ย เราจะยึดถือมันโดยความเป็นตัวตนปัญหามันคือตรงนี้อืมมันไม่ใช่โทษอะไรหรอกมันไม่ได้มาฆ่าเรามาเบียดเบียนอะไรอย่างนี้นะแต่ มันทำให้เราเข้าใจผิดทำให้เราหลงหลงยึดพอใจและไม่ปล่อยวางอืมโทษมันคือตรงนั้น โทษมันคือเราไม่เห็นมันเป็นอนัตตา ไม่เห็นว่ามันมีตัวตนชั่วคราวนั่นคือโทษโทษอันยิ่งใหญ่เลยล่ะ การเห็นแค่เนี้ย เนี่ยเป็นปัญหามากเลย ที่ว่าเราเห็นโดยความเป็นตัวตนเนี่ยที่เรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะ เห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นตัวตน นะทิฏฐิจึงเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิในความเป็นสักกายะ ก็คือคิดว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนาใช่ไหม เวลาสุขเราก็บอกเราสุข เวลาทุกข์เราก็บอกเราทุกข์หรือเราเฉยๆเห็นไหม คิดว่าสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญาสัญญามีในตนตนมีในสัญญาเฮ้ยฉันมีความจำว่าอย่างนี้เฮ้ยความจำนี้มันของฉันนะอืมอย่างเนี้ย นี่เป็นความเข้าใจผิดหมดเลย นะอ่า ที่พระเจ้าเรียกว่าอะไรรู้ไหมวิปลาส อ่าพวกเรานี่วิปลาสหมดนั้นเนี่ยอ่าพวกวิปลาสนะดังนั้นใครมาด่าว่าเราวิปลาสเนี่ยถูกแล้วนะบอกได้ถูกแล้วเนี่ยฉันเนี่ยพวกเราเนี่ยวิปลาสก็คือเข้าใจผิด โดยความเป็นตัวตนนั่นเองนะอ่า ดังนั้นถ้าเราเข้าใจถูกก็คืออ๋อรูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตานะมีตัวตนชั่วคราวแค่นั้นเอง นะ ถ้าเราเห็นได้อย่างเงี้ยเรียกว่าเรามีปัญญา ปัญญาที่เห็นแบบนี้เรียกว่านิพเพธิกะปัญญาแปลว่าปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส กิเลสคืออะไรกิเลสคือความยึดถือโดยความเป็นตัวตนอืม